สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พ้อกันอีกแล้วคันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของหนุ่มรับจ้างเลี้ยงกุ้งครับพี่น้อง สิให้เบิ่งว่าชีวิตการเลี้ยงกุ้งเป็นจั่งใด บ่แม่นของเจ้าของดอกพี่น้อง แต่เป็นของเฒ่าแก่ครับ มารับจ้างเขา เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับว่าเป็นแบบใดแน่ ไปชมนำกันครับ นี่ครับ ตอนเช้าๆ 6 โมงกว่าๆ เฮาก็สิมาปิดเครื่องตีนงตีน้ำ แล้วก็มาสาดอาหารให้เพิ่นครับ แต่สาดคาบเดียวครับ เวลาเดียว ที่เหลือก็ใส่ฟรีซเอาครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาอาหารมาเทพี่น้อง นี่ครับ บ่อประมาณ 2 ไร่กว่าๆ ครับ แต่ก่อนมันเป็นบ่อใหญ่บ่อยาวครับพี่น้อง ก็เลยผ่าบ่อออกมาแล้วครับ ให้มันเป็นสองบ่อ ให้มันเหลือบ่อละ 2 ไร่กว่า เพราะบ่อใหญ่มันเป็นบ่อ 4 ไร่นะครับ นี่ครับ ให้ออก มีเครื่องตีนงตีน้ำพร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาอาหารมาเทครับ ตัวนี้ก็สิแม่นถังเทอาหารพี่น้อง ย้อนแสงแน่เด้อครับ ตัวนี้สิเป็นมอเตอร์ขับอาหาร นี่ครับ ไปตามท่อนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ครับ ท่อยาวๆ นี่ พู้นไปพู้นก็สิมีมอเตอร์จ่ายอาหารอีกตัวหนึ่งพี่น้อง พู้นครับ มีมอเตอร์จ่ายอาหารอีกตัวหนึ่ง สิไปตามท่อนี่แหละครับ อาหาร เฮาสิเทเทื่อเดียวเบิดมื้อเลยครับ แล้วเวลาที่เหลือเฮาก็ได้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือมอเตอร์จ่ายอาหารครับ มันสิหมุนเหวี่ยง เป็นท่อมันเป็นฮูครับ มันสิหมุนและเหวี่ยงอาหารออกครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องเฮ็ดงานของทีมงานคันคายครับพี่น้อง ของเชฟกระทะปิวก็อยู่อีกหม่องหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ กัน ก็สิใส่ออกใต้น้ำเนาะครับ ความสะอาดมาอันดับหนึ่งครับพี่น้องอยู่นี่ เพราะว่ากุ้งเป็นโรคมา เฮาก็สิบ่มีผลผลิตออกขายเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ไอ้หนุ่มภูสิงห์เอาอาหารกุ้งมาเทแล้วครับ นี่ครับ สิเทอาหารกุ้งแล้วพี่น้อง ไอ้หนุ่มภูสิงห์เป็นคนทยอยเอาอาหารมาเทแต่ละหม่องแต่ละหม่องครับ นี่ครับ เทใส่ถัง ให้มอเตอร์หรือว่าฟีดทำงานเบิดมื้อละพี่น้อง ฟีดเริ่มทำงานแล้วครับพี่น้อง ดังจวกเลยครับ นี่ครับ มอเตอร์หมุนแล้ว สิขับเอาอาหารไปนำท่อนี่แหละครับ นี่แหละครับ ชีวิตคนรับจ้างคือเฮานะครับ หน้าที่ไผหน้าที่มัน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิมีคนมาเบิ่งยอนะครับ ยกเบิ่งว่ามันกินอาหารเบิดหรือบ่เบิด ก็สิได้ ถ้าเบิดเฮาก็สิเพิ่มขึ้น ถ้าบ่เบิดเฮาก็สิได้ปรับลงครับ ให้มันกินแบบพอดี บ่ให้มันมีของเสียเนาะครับ อยู่ในบ่อ นี่ครับ มอเตอร์หัวจ่ายทำงานแล้วครับ มันทำงานพร้อมกันครับ กับมอเตอร์ส่งกับมอเตอร์จ่าย พี่น้องเห็นอาหารมันลงบ่ครับ จุบจับจุบจับ อาจสิบ่เห็นนะครับ เพราะว่าอาหารมันเม็ดน้อย แต่คันเบิ่งข้างนอกนี่ก็เห็นชัดเจนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิให้เบิ่งวิธียกยอมาเบิ่งมาเช็คอาหารนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันมา เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล และทีมงานคันคายครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ